ครับสวัสดีครับกลับมาพอกันอีกแล้วครับ
โอ้ ขอน้ำในสอดอกนี่ เอาในรถเดี๋ยวพ่น
พาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับ
เก็บยามมื้อเช้าเนาะ
เห็ดตะไคร้ครับ
โอ้ดอกนี่ใหญ่คัก โอน
<laughs> ออกแต่เช้าเลย
ปนหนึ่งเลย
<laughs>
ดมมึงดูมันหอมบ่
เห็ดตะไคร้มันต้องหอมอยู่แล้วล่ะ เด้อ ดอกปักใหญ่สุดเด้นี่
ใช่
ดิ มีลูกสองมัน นี่ลูก
ปวกจะ
สอง
จอยนะ
แม่นปวกกระยาของปวก อันนี้แม่
โอ้บักใหญ่เลย
โอ้ย เอาซ่อนแม่เราดิ อ้วนดีแท้
<laughs> อ้วนครับ
กินก่อน
ใส่มาโชว์ดอกนี้ก่อนดู โอ้เนี่ย ปลายตีนเลย
ดอกงาม
มึงยายางคือมาหอดหัน
เก็บดอก
พูดในตาปะนี่เฮา
ดี
<laughs> แต่เฮ็ดแล้วก็โซ่ตัว
มันคนนี้บ่เนาะหมูมันเนาะ
โอ้ใหญ่จัง
ในดอกนึงครับ
มีจีมาเลย
นี่เด็ดขึ้นมาเลยหู้ หู้ลันจกเลย
ขาอยู่ลึกเลย
ขาใหญ่ๆเลยครับมึงเนี่ย
มึงนะ
โอ้คุณก็งามคือกันตัวนี้
ได้มีดใหม่มาครับมันเข่าแน่นอน
โอ้เห็ดอันนี้เป็นตะออนซ้อนมันมีแต่อันงามเลย
สืบ มีสองดอกแล้ว
มึงเนี่ยครับ แม่พ่อ
นี่ดิอันหนึ่ง
ฮึ
นี่ดิอันหนึ่ง
โอ้เห็ดนางเขียวเอาไหม
เห็ด ตะไคร้เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เขียว
ตะไคร้เขียว
นี่ดิ นี่ดิ ไข่เขียวกับงามคือกันโอ้เห็ดอันนี้มีแต่หมองงามๆเนาะ ดอกได้ก็ดี
เอาอยู่บ่ดอกนี้ไหมบ่แม่นเด้ครับนี่สังเกตเบิ่งไอ้ดอกบางๆครับต่างกันนี่เด้
บ่แม่นแต่ว่าแม่นอยู่ดอกเห็ดแดงธรรมดานะ มันคนละ
โคนแหน่นกับโคนอันนี้
แม่นนี่เด้
พัน คนละพัน
คนละพันกันครับ
คนมาบานเท่เล่เท่เล่
โอ้หลีในปาก
มันดีครับปานนั้น
ก็สิง่ายอะเนาะ
ว้าว จุด โซ่ผลงานเด็กแกงหน่อยนึงเมื่อนี้ละแกงกินแน่นอนครับ
แกงกระแซบแล้วเห็ดเอา
หวานจ่วยอ่ะ
ออบแอบลงมือน้ำ
นี่ไหม
หาออบแอบน้องเมียน้ำ
แม่ดอกนี่ไม่งามมึงเนี่ย
เอาใส่ตาไหมเมื่อแกงไหม อันดอกบอกจะงามก็ใส่ตาเมื่อแกงน้ำแซ่บ
ของเนี่ย
ดอกก็จะแซ่บตัวเมื่อแกงไหม
ตอนเราเอาเบิดได้เราเห็ดขาวดินหน่อยแล้วก็ เน้นปริมาณ แต่เน้นแต่อันสิไปแกง เห็ดตะไคร้เอาแต่เห็ดตะไคร้หน่อยแล้วไปแกง
เอาแม่
เห็ดกอไปตลาดรถ ไปย่างหาน้ำกันจะข้าวครับ
ซ้ำนี่ก็แกงแสบตัวรุ่นนี้เลย
มันใหญ่โพด
ห่วย
ต้องรุ่นกีมันซัมนิโป้นี่งามพอดีงามเอาไว้ก่อน
ก็ว่าโพด
เอาลงมือก่อน
ไปหาไป
หาจังหน่อยครับ
วันนี้ลูกย่าง
ย่างกันอีกจักรอบหนึ่งครับ
<laughs> ตาหมานเนาะ
กำลังเป็นจูมมากเลย งาม นี่ครับดอกนี้ ตาก่อน ยี่ครับดอกบานเพิ่น นี่ ค่อยๆเอา สิแตก ซ่อนกัน อ๋อแตกจ่อย นี่ ฮะสร้างครับ นี่ เอาไปแกงครับหวานจ่วยเลย ดี แต่กล่องเพิ่นบ่ทันได้เคยกินเห็ดอันนี้นะครับ ท่านเคยกินแกงเห็ดอันนี้อยู่
ยังครับ
ต้องลองซิม เห็นอีกแล้วครับ เด จูมหนึ่ง เด งามๆเลยครับ ไปเบิ่งน้ำยานะ เบิ่งตอนเก็บไกลๆเลย งามแท้
โอ้หมุนปลาขึ้นมาตัวนี้พุ่นน่ะ
นี่ครับ
นี่
โอ้ฟังเสียงเลย
<laughs>
งาม
งามบ่พี่น้องวะเห็ดแดง แต่ว่าแกงกับหวานเถอะเด้อสมสีอยู่ได
สีแดงหวานเลยนี่
แม่น แซ่บสมสีเราอยู่เด้อ
ไปย่างมาทางผีวันนี้เฮา
นี่ได้เท่านี้แหละ
ผลงานครับ ตรงนี้นะ ไปสรุปผลงานเลยเด้ครับนี่ สิอวยเมื่อครับบ่ได้แกงสู้กินเด้อมื้อนี้ ที่ร้อยแกงกินมื้อแรงพุ่นละนี่ดอกน้อยๆแนวว่า
มานะ
เด้ ได้ตื้มกันอยู่เด้
เฮ็ดอีหยังอันนี้
เฮ็ดนั่นแหละ สำหรับผลงานมื้อนี้ครับ
<laughs> ได้หลายบ่
เห็ดตะไคร้และก็เห็ดกอครับ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่โยมกันจนจบครับ จังพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะ
มาเฮ็ดนำกัน แต่เช้าเนาะ
ออกแต่เช้าเลยแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อ